สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ค่อยมาย่าง antique เด้อมื้อนี้ antique fair อยู่ Newark พี่น้องเพิ่นคนหลายหลาย มาตั้งแต่ตี 5พุ่นพี่น้อง มาตั้งแต่ตี 5พุ่นล่ะ สิย่างซื้อของก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ 10 โมงกว่าพี่น้อง เขาสิขายของอยู่นี่เป็น งาน antique ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเขาว่าเขาเขียนไว้นะพี่น้อง จักสิแม่นบ่แม่นล่ะแต่ว่าเขาเขียนไว้ก็ว่าตามเขาอะนะ แบบ กว้างแฮงอะนะเป็นน้ำตึกน้ำหยังเขาก็มีขายเนาะ ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็เป็นตายิมาย่างเลาะอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เขามาถ่ายรายการ โทรทัศน์ เพราะว่าหม้องนี้มันเป็น antique ที่ใหญ่นะพี่น้องเขามาถ่ายรายการโทรทัศน์เบิ่ง ถ่ายรายการโทรทัศน์ เออ สะดุดรัก สะดุดรักข้างกำแพง น้องผัวโทรมานำให้พี่น้องให้ไปกินข้าวนำว่าซั่นว่าโอ้ยจะเป็นหยังนะผัวข่อยก็เลย บรรยากาศพี่น้อง ของเก่าโบราณ เบิ่งไก่บักใหญ่น่ะพุ่นอยู่เทิงรถพุ่นพี่น้อง ไก่อัน น่าสิเป็นบรอนซ์นะบรอนซ์หรือว่ามันเหล็ก ไก่พี่น้องไก่โจด พวกโต๊ะพวกเตียงพ่อใหญ่น่ะนั่งเจิดเถิดอยู่พุ่นพี่น้องเห็นอยู่บ่ นั่งเจิดเถิดอยู่น่ะ ค่าเข้าน่ะบ่พี่น้อง55 ปอนด์ต่อคนเข้าก่อนเวลาหมายถึงว่าเข้าตอน6:30คันเข้าตอน9 โมง9 โมงหรือ9:30นี่ล่ะ20 ปอนด์คนละ บัดนี้คันแม่นเข้าตอน10 โมง 10 โมงหรือ11 โมง คนละ10 ปอนด์นี่นะพี่น้องเขาก็สิไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้นะตอนแรกก็แพงแพงแล้วก็ถูกลงมาถูกลงมาจั่งซี้นะ บางคนกำลังเลือกซื้อของพี่น้องบ่ได้ถูกเดะนี่ แพงเป็นตาหน่าย แพง ไอ้ของไอ้เขามาซื้อก็แพงเด้พี่น้องบ่แม่นถูกๆปกติเราสิซื้ออยู่car boot sale ก็สิประมาณ เท่าใดล่ะ ปอนด์2 ปอนด์50 p จั่งซี้นะแต่ว่า คันมาซื้ออยู่นี่นั่นอันสตาร์ทบัก5 ปอนด์พี่น้อง5 ปอนด์10 ปอนด์จั่งซี้นะ แบบแพงอะค่ะ โอ้ทางกะละมังแตกตัวสีเหยียบแอวข่อยอยู่บ่ฮึ น่ะ โต๊ะห่างๆก็ได้ขายพี่น้อง โต๊ะห่างหลอดฟงหลอดไฟอิหยังสินะทุกอย่างว่าซั่นซะ กว้างหนึ่ง กว้างเป็นตาหน่ายตาเหนื่อยพุ่นน่ะกว้างหนึ่งตึกนี่เขาละเคยมาอยู่ เดี๋ยวข้อยสิลองเข้าไปตึกนี่เบิ่งพี่น้องตึกนี่ เขามาครั้งแรกนะมึงเนี่ย ถือว่าอันเดียวกัน พี่น้องเขาไปเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด มืดมื้อนี้ มื้อนี้มืดเป็นตาหน่าย มืดมันมืด มันกว้างแฮงพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิหาไร่พุ่นน่ะ เครื่องบินก็มี ไปเบิ่งร้านนั้นก่อนนะ <laughs> โจรสลัดผัก ข้าคือโจรสลัดผัก บรรยากาศพี่น้อง มาตั้งแต่ตี 5พุ่น
They don't need him until the pack got really burned, but
เขาก็สิเก็บละ
gonna look after
เขามาถ่ายทำ อิหยังล่ะ อันสถานอิหยังล่ะ ไอ้ถ่ายอิหยังเขาเอิ้นว่าถ่ายหยังถ่ายซีดีบ่ อั่น ถ่ายละครเอาบ่แม่นถ่ายละครแหมพี่น้องเขามาถ่ายอันวิดีโอ โอ้ยข่อยก็ได้ เห็นหน้าข้อยนำแหน่เดี๋ยวสิว่าผู้ใดมาเว้าอยู่แวะแวะ บ่เห็นหน้าเห็นหนวดเขาสิว่าได้เนาะ ก็สิไปเบิ่งร้านนั้นก่อนพี่น้อง เป็นตาน่าสนใจบ่ บ่พี่น้อง ทางนี้สิบ่มีร้านค้าดอกเดี๋ยวก็สิหันไปทางพุ่น มันของแห้งเด้อพี่น้อง340องศาก็ถ่ายมือเดียว มื้อนี้มัน คันบ่มีโควิดนี่คนสิหลายกว่านี้อยู่พี่น้อง แต่มันมีโควิดมันก็เลยคนบ่ค่อยหลายปานใด พอน้องเจสสิก้าเราก็โทรนำข่อยหลายเทื่อแล้วพี่น้อง แต่ว่าเธอบ่เบื่อบ่ล่ะวะ คือสิย่างบ่เบื่อระว่าจั่งซี้นะ บ่เบื่อแล้วคนม่วน <laughs> ไปเบิดมื้อก็ได้เด้อข่อย โทรทางกะละมังแตก ไห องค์น้ำพี่น้ององค์น้ำ องค์น้ำองค์น้ำ องค์น้ำองค์ใน เขาก็สิย่างลงไปซอยนี่กันนะ ยังคือรถติดมาแนวนี้ จะสิเหยียบแอวเขาได้นะรถเขาเก็บแล้วพี่น้อง เขาเก็บเบิดล่ะใกล้สิเก็บแล้วนะ คนเริ่มสิเบิดแล้ว เที่ยงกว่าๆนี่ล่ะ ตอนนี้
It's on his own though. If you're doing thingy, then only have two people with him, don't
หอยตัวนี้เต้นอยู่พี่น้องโคมไฟ
Right, okay.
อยู่เนี่ยของจะแพงพี่น้องงาน ถ้าเป็นงาน antique นี่ของสิแพง ถ้าเป็น car boot sale นี่ของสิถูก มันสิมีตลาดสองแบบ ตลาด antique นั่นคือพวกซื้อของเก่าโบราณ เห็นบ่พี่น้องตู้เตียงโซฟาสารพัด รูปภาพอิหยังจั่งซี้นะ โอ้